สวัสดีนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาเอาใจสำหรับคนที่จะต้องนั่งนานๆ ยืนนานๆ แล้วก็เดินนานๆนะคะ ก็จะมีอาการหลังจากทำงานแล้วนะคะ ก็จะปวดตรงน่องเนาะ แล้วก็แฮมสตริงตรงนี้ไล่ขึ้นมาจนกระทั่งถึงก้นสะโพกแล้วก็หลังล่างนะคะ โอเค แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้อยู่ในท่าดันดาสนาแบบนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่าพับตัวลงไม่ได้นะคะ ตึงมากๆเนี่ยให้สามารถใช้หมอนนะคะ รองเข่าแบบนี้ได้เลยเนาะ โอเคนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับตัว จับแค่ขอบเท้าพอนะ อยู่ตรงนี้5ลมค่ะ 1 กระดกปลายเท้าไว้นะคะ 2 ยืดกระดูกสันหลังให้ยาวนะ 3 4 และก็ 5 หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา หายใจออกคลาย ไปต่อที่ท่าถัดไปนะคะ งอพับขาทางด้านซ้ายนะ จะเริ่มทางด้านซ้ายก่อนนะคะ โอเค โกยเนื้อน่องออกไปนะคะ แล้วก็ปลายเท้าซ้ายชี้ไปด้านหลังเนาะ กระดกปลายเท้าขวาไว้นะคะ หายใจเข้า ยกอกยืดลำตัวขึ้นนะคะ หายใจออกพับตัวลงมือจับขอบเท้าพอนะ 1 2 ยืดกระดูกสันหลังให้ยาวนะคะ 3 4 5 หายใจเข้า ค่อยๆ ยืดลำตัวกลับขึ้นมา สลับทำอีกข้างค่ะ เป็นไง มันจะค่อยๆคลายนะคะ โอเค พับเข่าทางด้านขวานะ โกยเนื้อน่องขวาออกไป เช่นเดิมค่ะ ปลายเท้าขวาชี้ออกชี้ไปด้านหลังนะ กระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวมือจับขอบเท้าพอนะ 1 ตามองที่ปลายนิ้วเท้าเนาะ 2 เราจะอยู่ตรงนี้5ลมนะคะ 3 4 5 รับรองเลยค่ะ ถ้าทำตามนี้ก็คือตั้งแต่ขาของเรามาจนกระทั่งสะโพกถึงหลังล่างโล่งแน่นอนนะ โอเค คลายท่าค่ะ ไปต่อที่ท่าถัดไปนะคะ จานุศิลชาสนา A นั่นเองนะ ขอเริ่มทางด้านซ้ายก่อนเช่นเดิมนะคะ เปิดเข่าซ้ายออกไปทางด้านซ้าย ฝ่าเท้าประกบตรงต้นขาขวาเนาะ กระดกปลายเท้าขวาไว้ ถ้าใครตึงมากๆพับไม่ได้ มีออปชั่นให้นะทุกคน มันจะฟินมากๆนะคะ ให้เอาหมอนนะ มานั่งตรงหมอนหรือว่านั่งตรงผ้าห่มก็ได้ พับผ้าห่มเป็นชั้นๆ แล้วก็นั่งแบบนี้นะทุกคนเนาะ เหยียดขาขวาให้ตรงนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ยืดอก หายใจออกพับตัว ตอนพับตัวนี่อาจจะรู้สึกว่าฟินสุดๆ อยู่ตรงนี้5ลมเช่นเดิมค่ะ 1 2 3 4ถ้าใครต้องการยืดให้ลึกขึ้นสามารถเอา คางไปแตะที่ หน้าแข้งได้เลยนะ และก็5ค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกคลายเป็นไงรู้สึกคลายไหมคะรู้สึกค่ะตัวเจี๊ยบเองก็รู้สึกเพราะว่าวันนี้เดินนานมากนะโอเคสลับทางด้านขวาค่ะ เปิดเข่าขวาออกไปทางด้านขวาเนาะกระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะคะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นนะยืดหน้าอกหายใจออกพับตัวมือจับแค่ขอบเท้าพอนะคะ1 2 3 4หลังจากที่เราใช้งานมันไปทั้งวันเนาะก็คลายกลับมานะคะและก็5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกคลายคือมันจะรู้สึกว่าตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นมาไล่ขึ้นมาจนกระทั่งถึงตรงนี้เลยนะคะจนกระทั่งถึงหลังล่างของเรามันได้ยืดขึ้นนะคะมันได้ยืดเยอะขึ้นเนาะมันก็จะคลายตัวออกมาไปต่อที่ท่าถัดไปนะอันนี้ใครที่แบบยังตึงอยู่สามารถใช้ option ผ้าห่มหรือว่าหมอนมานั่งรองตรงก้นได้เลยนะคะถัดมานะคะ เราจะไปที่ butterfly ค่ะ ฝ่าเท้าประกบกันนะคะ แบบนี้เลยเข่าลอยได้ไม่เป็นไรนะคะโอเคขึ้นอยู่กับความตึงของเราเนาะเสียบนิ้วทั้ง4ลงเข้าไปตรงที่ขอบเท้าด้านล่างนะคะแล้วก็เสียบนิ้วโป้งไปตรงที่ฝ่าเท้าแบะหงายฝ่าเท้าขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ายืดหน้าอกขึ้นหายใจออกพับตัว1เท่าที่ไหวนะ2 3 4และก็5หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา เริ่มคลายแล้วใช่ไหมคะเจี๊ยบเริ่มคลายแล้วนะหายใจออกค่ะบัดดาโกนาสนะ B position นะคะ หายใจออกโค้งหลังเอาคางไปแตะที่เท้าได้เลยอยู่ตรงนี้5ลมนะคะ1 2 3 4และก็5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมา หายใจออกคลายโอเคเหยียดเท้าออกไปแบบนี้นะคะเราจะเข้าสู่ท่ามาริชาสนานะคะ A ตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นมาก่อนค่ะทำทางด้านซ้ายก่อนนะทีนี้ set up นะคะก็คือให้ฝ่าเท้าห่างจากต้นขาขวาประมาณ1ฝ่ามือนะคะแล้วก็ส้นเท้าชิดกับสะโพกมากที่สุดนะคะ แบบนี้เนาะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นนะคะเหยียดแขนขวาขึ้น ส่งแขนโทษทีค่ะเหยียดแขนซ้ายขึ้นส่งแขนซ้ายไปด้านหน้าแบบนี้นะจากนั้นเอาแขนซ้ายพันเกี่ยวตรงนี้จะได้ยืดไหล่ของเราด้วยนะคะ โอเคพันเกี่ยวเนาะแล้วก็เอื้อมมือขวานะคะไขว้หลัง เกี่ยว เป็นตะขอนะคะหรือถ้าใครจับข้อมือได้จับเลยเนาะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับ ตัวค่ะ1 2 3 4 5หายใจเข้า ยกลำตัวหายใจออกคลายสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ มาเลยตั้งชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ set up เหมือนเดิมนะคะกระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะยกแขนขวาแนบข้างใบหู ส่งแขนขวาไปด้านหน้าค่ะแล้วอ้อมพันเกี่ยวเข่าขวาเนาะ เอามือขวาแตะตรงสะโพกด้านหลังก่อนนะจากนั้น อ้อม แขนซ้ายเอามือซ้ายไปเกี่ยวมือขวาเป็นตะขอหรือจับข้อมือได้ถ้าถึงนะหายใจเข้ายืดอกทีหนึ่งหายใจออกพับตัวค่ะ1 2 3 4และก็5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมาหายใจออกคลาย ทีนี้จำเป็นมากเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้ข้อเท้าเยอะๆแบบยืนนานๆเดินนานๆข้อเท้าจะตึงมากท่านี้จะช่วยคลายข้อเท้าเราเป็นอย่างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็คือท่า half lotus นั่นเองขอเริ่มฝั่งทางด้านซ้ายก่อนนะคะก็คืองอพับเข่าซ้ายขึ้นมานะคะแล้วก็เอาหลังเท้าซ้ายมาวางไว้ตรง hip flexor ทางด้านขวาแบบนี้นะคะตึงมากๆสามารถโยกขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะเพื่อเป็นการคลายก่อนนะ โอเค จากนั้นนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับตัวมือจับขอบเท้าเอาเท่านี้พอเนาะ หนึ่ง ถ้าใครไหวนะ เอา มือซ้ายนะคะ อ้อมไปจับเท้าซ้ายได้เลยถ้าใครไม่ไหวก็จับที่ขอบเท้านะคะ3 4และก็5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกคลายสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ โอเคสะบัดก่อนสะบัดสะบัดสะบัด half lotus ทางด้านขวาค่ะ เอาหลังเท้าขวานะมาวางไว้ตรง hip flexor ทางด้านซ้ายเนาะถ้าเข่าขวากดไม่ลงไม่เป็นไรเอาบล็อกหรือเอาหมอนมารองได้แบบนี้นะคะโอเค ทีนี้ถ้าใครเอามือไปจับ อ้อมหลังไปจับ เท้าขวาไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรก็แค่ พับตัวแล้วก็จับขอบเท้าแค่นี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ โอเคถ้าใครอยากยืด ตัวไหล่ ขวาด้วยก็สามารถที่จะอ้อมมือขวาไปจับเท้าขวาได้เลยค่ะทำแบบนี้เนาะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับตัว หนึ่ง 2 3 4 และก็หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลัง หายใจออกคลาย โอเค ขอไปต่อที่ท่านอนนะทุกคน อยากแบบว่านวดหลังล่างไปด้วยเนาะ อ่ะให้นอนราบลงไป เราจะจบที่ท่านอนนะ นอนราบลงไปนะคะ โอเค พับเข่า กอดเข่าแบบนี้ก่อนนะ โยกไปขวา โยกไปซ้าย ไปขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา โอเค จากนั้นนะคะ ส่งขาทั้งสองข้างขึ้นบนเพดาน เปิดเข่าออกแบบนี้นะ 3 นิ้วเกี่ยวโป้งเท้าค่ะ ท่า Happy Baby นั่นเอง กดหลังล่างให้แนบชิดกับแผ่นแมทให้ได้เยอะที่สุดนะคะ Rock the baby โยกซ้าย โยกขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อมันจะนวดหลังล่างของเราได้ดีด้วย แล้วมันก็จะเป็นท่าที่เปิดสะโพกคลายสะโพกของเราด้วยนะคะ แนะนำให้ทำเลย ท่าต่างๆเหล่านี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ หลังเลิกงานหรือว่าหลังจากที่เราตื่นนอนนะ มันจะช่วยแบบคลายร่างของเราได้ดีสุดๆไปเลยนะคะ แบบนี้เลย โอเค จากนั้นก็คือให้ทุกคนไขว้ขาแบบนี้นะ กลิ้งขึ้นลง5รอบ รอบที่5เราจะกลับขึ้นไปนั่งนะคะ 1 2 เป็นหลังมากเลย 3 เบาๆนะ 4 และก็5 โอเค นั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิค่ะ เท่านี้จริงๆนะ ลองเอาไปทำดูค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปสั้นๆถัดไปนะ เป็นการยืดเหยียดร่างกายนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ